สามสิบห้าสามสิบห้า เมื่อก่อนไปซื้อหลังโม
อ๋อ
หวานอย่างเดียวบ่บ่เอาเค็ม
หมางอขายกล่องเท่าไหร่ค่ะ
เออราคาเดียวกันนะครับ สามห้าเหมือนกัน อันนี้ อันนี้มีเค็มน้อยๆเนาะ
ค่ะ
มันเกิดตัดน้อยเออถ้าเกิดตัดน้อยมันจะอร่อย ถ้าท่านยายแค่หวานดู อืมล้ำเลยนะ อืมมะม่วงกับลูกพอดีเนาะ
ค่ะ
อืม มะม่วงไม่เดียวโลแป้งก็ครับ
ตกแปลงแล้วค่ะ
อืม ถ้าพิจิตรนั่นถูกหน่อยวันนั้นผมไปผมมีสวนอยู่พุ่น
สุโขทัยอะค่ะถูก
เออเดี๋ยวเด้อ
นี่คนพิจิตรน่ะเนี่ย
สามโลสามโลสาวก็สี่โลสาว สามโลสาวอ่ะ มันคนพิจิตรกะ
ค่ะคนพิจิตรค่ะ
อำเภออย่าง
อำเภอเมืองค่ะอยู่วัดเขาลูกช้างอะ
อำเภอเมือง อยู่สักเหล็กอำเภอเมืองวัดเขาลูกช้างอ๋อวัดเขาช้างโอ้
ค่ะวัดหลวงพ่อเตียงอะ
โอ้โห
บ้านอยู่หั่นน่ะ
คนภาคกลางดีแน่นอน
<laughs>
อร่อยแน่ คนภาคกลางทำอร่อยแน่ <laughs> เออเพราะคนทางนี้ปัญญามจะล้ำนะ
ค่ะ
จะล้ำ
แล้วข้าวมันก็ติดข้าวมันเป็นปึก
บ่ขึ้นบ่ล่อง อืม ไม่ขึ้นไม่ล่องเลยคนทางนี้ทำ <laughs> เจอคนพิจิตรเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมอยู่สากเล็ก บ้านแฟนแต่ว่าอยู่คนพะเยาเนี่ย
โอ้อันนี้ลูกเขยลูกเขยกับคนพะเยาคนแม่ใจอ่ะ
เออเออไม่ใจด้วย
ค่ะ
<laughs> ผมอยู่สีถ้อยน่ะ
เออสีสร้อยที่เดียวกัน
นะ
เจ้าที่หลองหนองเลงทรายอย่างนั้นนะ
โอ้หนองเลียงซ้ายไปทาง นั่นเนาะ
บ้านบ้านลูกเขยอยู่ตรงที่ว่าหน้าโรงเรียนนะคะโรงเรียน ที่แม่จะ
โรงเรียนอย่าง
ตรงหนองเลงทรายอ่ะมันมีโรงเรียนท่านอ่ะ
อ๋อ โอ้หนองเลียงซ้าย
สีถ้อยนั่นนะค่ะ
หนองเลียงซ้ายนี่ที่เล่นน้ำสมัยละออนเลย ไปดิกน้ำมันเตี่ยแต่ก่อน <laughs> เกือบตาย
ลูกเขย ลูกเขยคนหนองเลงทรายนะ
โอ้ครับครับ
กะไปดูแข่งเรือกะมาเนี่ยไปหมดเมินเนี่ยค่ะ
ความดี เพิ่มรสชาติ